สวัสดีครับผมเป็นคำผมชื่อกล้องนะวันนี้ผมจะมาเล่นเกม จี ที เอ กัน นะฮะก็ ผมไม่รู้ว่า ว่า คุณปูน เขาถ่ายไหม คือ อันนี้คุณปูนจับกล้องอยู่นะ คือไม่ได้ถ่ายแบบ อ่าไอ้นั่นกัน ไม่ได้ถ่ายแบบถือกล้องกัน ยังไม่มีกล้องใช้โทรศัพท์ ก็ถามคุณปูนได้ฮะคุณปูนก็ไม่มีกล้องฮะใช้โทรศัพท์แทน เหมือนผมนั่นแหละ อันนี้ก็กล้องคุณปูน ก็ทำไมมันขับยากจังวะนะ คุณปูนพูดอะไรบ้างเนี่ยครับสวัสดีคุณผู้ชมหน่อย
อ๋อสวัสดีครับ
เสียงเดิม
เสียงเดิม
ก็ เกลียดไปภาคแรก ผมไม่ได้มา เพิ่งมาวันนี้ นะฮะ ก็ อันนี้ผมไม่ไม่ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ เพราะว่า ผมไม่รู้
มันมันมาเองครับ
ผมผมไปกดอะไรก็ไม่รู้ ไปกด เอ่อ import อะไรก็ไม่รู้อะ ลืมมาละแต่มันก็เป็นอย่างนี้นะ
ช่างลอง ช่างลอง
อันนี้อันนี้เซิร์ฟของผมเอง โอ้ยผิดทางครับ ผมขอ กลับไปบ้านขอ ตัดคลิปแป๊บหนึ่งได้ไหมฮะ
อ่าระหว่างนี้ก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ
แป๊บหนึ่งฮะ แล้วเซิร์ฟผมอยู่ไหนอะ
อืม อืมอืม
ผมคิดว่าเซิร์ฟผมหายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เสียงเบาไว้หรือเปล่าเนี่ย
อืม มันน่าจะมีไม้นะ
โอเคอันนี้อันนี้น่าจะเซิร์ฟผม
ใช่
เซิร์ฟผม เพราะผมยังไม่ตาย แล้วผมหายไปไหนวะ ผมไม่ได้เสก อ่ะ รถผมหายก็ไม่เป็นไรนะ ถ้ามีรถคันนี้ก็สุขใจแล้ว เพราะว่าผมชอบรถสีแดง ขโมย ผมไม่เปิดเพลงนะมันติด ลิขสิทธิ์ ต้องจะจำกำกำจัด
เราจะอัดแค่แป๊บเดียวนะ
ต้องอัดแป๊บเดียวนะเพราะว่ามันนานไม่ได้
ตอนนี้มาป่วนเมืองนะครับ เดี๋ยววันหลังจะทำภารกิจภาคที่หนึ่ง ป่วนเมืองเฉยๆทำให้รู้ ครับ เนี่ยพิมพ์ตามสูตรเลยนะครับ
ถ้าใครอยากโกงก็พิมพ์ตามสูตรเลย
มันจะโหดเหี้ยม
นี่ฮะรอยแตกหายไปแล้ว แต่ตำรวจตำรวจไม่ได้นะ
ใครไม่รู้ว่ารอยแตกอยู่ไหนก็
หายไปแล้ว
ลองกอดูนะครับกอดู
อย่าปวดหน้าก็ดู เข้าใจไหม
ผมว่าคันนี้มันดีกว่านะ ยิงหัวมัน ไม่มันเห็นได้ไงนะ มันเห็นได้ไงครับคุณก้องครับ
มันเป็นบ้า
ขายไส้กรอกอยู่ดีก็ตายได้นะครับ